สามโอ้มันเอาสามตัว
โอ้
มีสามมีสามแมงดาสาม
สามตัวตัวเนี่ย
ตัวนึง จับเอาเนี่ย เข้ามา
ใส่ใส่ใส่
นั่นสามสาม
ครับ ได้มาอีกแล้วครับ
ออกว่า
แมงดา ว้าวแมงดากับสิบกว่าตัวแล้วครับเนี่ย
เอาพ่อได้กินซื้อดอก
หวกกบ แมงตับเต่าเขียดจนาหวกเขียดอีโมหลายอย่างครับผมเขียดอีโมโอ้รอบนี้
โอ้มันไตออก มันไตออกดิ
โอ้รอบนี้ได้หอดปลาเตี๋ย
หอดปลาเข็งหอดปลา
โอ้แมงดาครับ
แมงดาสี่โอ้ สี่สิบ จับบอกกันจับบอก นั่นตัวนึง
แมงดาครับ น้อง แมงดา
ปลาเข็งครับ
โอ้ปลาเค็งอ่ะ
เขียนบอกไง เขียนที่จับปี
สวัสดีครับเบ้าใหญ่มิสานซิตี้ครับผม วันนี้พาพี่พน้องมาสอนฮวกครับ กับเบ้าวัดครับผม
สวัสดีครับ
นี่สอนฮวกกับพ่อสอนครับ
ครับผม
โซโล่ของเราครับรอบหนึ่ง มีอยู่ครับ
ผลผลผลงานได้ซ้ำนั่นละมาถึง
รอบแรกรอบแรก
รอบแรก
ครับอันนี้รอบแรกครับผม โซโล่ของเรารอบแรกว่ามีแท้ท่านว่าเดี๋ยวสิลงอีกรอบสองครับ อันนี้เป็นฮวกกบนะครับหวกกบถึงเขียดจนา ครับ หลายอย่างครับผม รอบนี้ครับผม มันนี่ก็มาชมบรรยากาศสอนหวกนะครับ มันนี่ไม่ได้เอาวิ่งมาครับใส่ผดาง ใส่ผดางเขียว อุ้ย มันก็เข่ามุมยากนะครับ ถ้ามันวิ่งนี่ที่โอเคอยู่ บรรยากาศไต่หวก <laughs> ใช่สอนหวกไต่หวกนั่นนะ อย่างไรวัด บางรอบนี้ครับผม อากาศก็ครึมๆนะครับ อากาศเป็นครึมๆเหมือนฝนจะมา ครึมแต่เช้าเลยครับ มึงรอบสองครับผม โอ้แมงดาตัวน่ะ ครับ
ใช่เนี่ย
แมงดาสองตัว ครับหนึ่งตัว ครับ
แม่งยังนอนนั่นนั่นแม่งมัน
ตัวที่สอง
จะเต้าที่เพิ่นเอิ้น
ตับเต่า
หัวกบรอบนี้บ่เห็น
นี่แมงดาหน่อยบ่อตัวนี้
บ่
ช่วงนี้ฝนก็ครึมๆมาอีกแล้วครับ พายุน่าจะมาอีก ได้รอบละนิดละน้อยไปครับ
รอบรอบนี้มันบ่หมาน
หอย
เอาไปที่เลย
เชอรี่
ไม่น่า
เอาเอาใส่ขู่ไป อยู่ยุคเฮียนห้องไหลไปไทยเอา
ไม่น่าดิ
เฮ้ยพ่อแม่นเชอรี่ เชอรี่ล้วน
ๆน้อยเสียนะ
นะ เชอรี่ล้วน
ๆแม่งนี่
อือ
แม่งอีด
โอ้โหเสียบนี่หมก
แม่งอีดแม่งอีด แต่เชอรี่เหลืองามเนี่ย
อีจีจีเลย
แม่งอีด
อื้อนี่ครับ ตัวนี้นะครับ หมกแซ่บขนาดครับ มองรอบต่อไปครับผม
อันนี้แมงดาน้อยค่ะ
มองรอบนี้ครับผมกำลังมาครับ พื้นที่เขาว่าหลายนะครับต้องจ้อมเขา มีมีกันรุ่นกันครับผม
ปลาลาแปลงแกงครับพี่น้อง
แกงเลยเติดเฮ้ย
แปลงแกง
รุ่นก็น่ามีวัน
ท่านได้เห็นว่า
มองรอบนี้ครับผม
รอบนี้พ่อหมานปันไหน
โอ้แมงกับเต่าหวก
อืม
ครับ หวกกบนะครับ โอ้เขียดจะนา อ้วนขนาดเลย
อาหารมันพ่ออาหารมันพ่อ
เชลิจ้ามันจริง
หอม
เนี่ยเดียวกัน
เห็นบ่
เจ็ดเจ็ดจะน่า
เขียดจะนา รอบนี้กำลังขึ้นมาครับ มาประมาณเหมือนกันครับผม โอ้โห โอ้ยน้ำสะ
โอ้มีวะ
ห้องนี้บ่มีดิ
เรามีรถติดแม่งเลยวะ
ขาลาเพียงเสียง
ขาลาเป็นแข็ง
เมื่อยครับ
เรามีรถติด
ถือบ่กี่ตัว
รอบรอบนี้บ่ติดครับพี่น้อง
ได้อยู่ครับเก็บเรียกผสมหน่อยเอาครับโอ้แมงละงำก็มีอยู่
กี่โลนี่
นี่แมงละงำ
เอาแม่ง
ตับเต่าครับ โอ้
ไปต้องไปสอนสารหน่อยหน่อยลุงกัน สอน
ไปก็ไปตัว เหี้ยแตกเหี้ยแตกอะไร
ฟังนี่บ่ถือครับ แม่มันน้องพี่มาให้พี่ เริ่มล่าแล้วครับ
ขาอ่อนแล้วครับ
ขาอ่อนแล้ว ลองเมืองให้นี่ครับผมซิมีฮูมีครับ มองรอบนี้ครับ
ออกแล้วออกแล้วนั่นนั่นนั่นมันจะไต่ออก
โอ้รอบนี้
ไต่ออกดิ
โอ้รอบนี้ได้หอดปลาเตะ
สิเดี๋ยวหอดปลาเข็งหอดปลา
โอ้แมงดาครับ
แมงดาสี่โอ้ย สี่สิบ จับออกก่อนจับออกก่อน
แมงดาครับ
นั่นตัวนึง
พี่น้อง
ตัวนึงตัวข้างคนอื่นนั่น
แมงดา
ปลาเขียงครับ
โอ้ปลาเค็งอ่ะ
แม่แม่บอกไง เขียดอีจาเป นี่แหละครับเป็นเขียดอีจาเปทางนี้
โอ้ถือว่ารอบนี้โอเคเลยนะครับ ครับ
เขียดอีจาเป
อันนี้หวก อันหวกจะนาติหวกไอ้เขียโมติ
เขียดอีโม หางดำๆกับหมูหางขาวเป็น หัวกบ
ยังหมุนนี่
ขันหางไปไปอันหางดำ
เต่า
เอา เอาลูกน้ำขึ้นนะ
โอ้นี่ครับพี่น้องเริ่ม แล้วครับเริ่มแล้วเริ่มนาหูนาตาขึ้นมาจากน้อยครับ
เป็นไงตัวนี้
แมงดาเขาก็ได้สี่ห้าตัวแล้วครับ โหหกตัวตัวนี้ ครับ มองรอบต่อไปครับ ก็ได้รอบละนิดละน้อยนะครับ ต้องใส่เวลาครับผมส่วนหวก บรรยากาศส่วนหวกเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยครับผม นานี่ก็ส่วนหวกแล้วครับ เขาฤดูกาลทำให้ทำนาแล้ว
ไปหมองเก่าก็คือหมองกินเลย
อืมนี่ลองฟัง
หาเก่าแล้วเนาะ
ฝนตกมาก็ไม่ต้องกินครับผม
หาเก่าเขาก่อนเนาะ เอาต้นต้นก่อน
โอ้เอาหนองง่ายเนาะวันนี้ มองมองนี้ครับผม รอบนี้ครับผมรอบนี้กำลังขึ้นมาครับ มามารอบนี้ โอ
สาม้
โอ้มันเอาสามตัว
สามตัวตัวเนี่ย
มีสามมีสามแมงดาสามอีกตัวหนึ่ง จับเอาเนี่ยนั่น ข้างหน้า
ใส่ใส่ใส่
นั่นสามสาม
ครับ ได้มาอีกแล้วครับ
บินออกว่าแล้ว
แมงดา
มาวินเหรอ
หัวหัวว่าติดรอบนี่
หัวบัวปานใด
ติดติดติดหน่อย เมื่อได้สีดออกสีดออกกันเมื่อ
นี่เคี่ยวรถนี่เท่าไหร่
อืม ปอกจ้ะ
โอ้รอบนี้ก็ได้อยู่ครับผม แมงดานะครับ หวกบ่ปานใดครับเพราะว่ามันฟู
เฮ้ย
ขึ้นอีกรอบนึงก่อน
<laughs> ลูกแหวมันฟู ต้องเอาบิงนะครับส่วนมันสิได้ดี สำหรับผู้ใดมักหวก ครับเดี๋ยวแผนก ถือคู่ครับผม <laughs> ถือคู่ถือกล้อง
ขึ้นไปเรื่อยๆเลย
ไปทางใด
ไหลน้ำข้องกลาง
เออไล่น้ำข้องกลางไป
อืม
คือสิบรอบนี้จะไปขึ้นนี้
เอากลับเอากลับเก่ามา
ไปหาหมอไฟ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดักทั้งคุณ
ขึ้นไปเที่ยวละห้องเอา
เออขึ้นอันนี้จะไปขึ้นห้องนี้ตัวไปถ่ายยุกแกนนั่น
ครับครับ
ไปทั้งไปทั้งคู่ก็ได้แล้วแต่จะไปหรอกวะ แต่ว่าจะไปขึ้นแกนนี่ก่อนแล้วจะไปลงขึ้นไปขึ้นมอไซค์
ครับ ไปเรื่อยครับผม ชมบรรยากาศ ส่อนฮวก สอนฮวกสอนกบสอนเขียดไปสลับพี่น้อง อีสานบ้านเขาหาอยากหากินนะครับ เขาเก่าพอได้กินนะครับผม ไม่ได้เอาพอได้ขาย ครับ ได้หลายแล้วครับ ผมที่ถือคู่ไปทาฟังพุ่นนะครับ เป็นไปที่ลากมา ฟังพี่พอดี ตอนนี้ก็หาอยากหากินครับผมสวยรอบนั้น สามโมงแล้ว แดดก็ออกแล้วครับ เมื่อกี้เป็นครึมๆมาวันนี้ฟ้าแจ้งแล้วครับผม <laughs> เมียแล้วครับ <laughs> ทีมงานเขาเมียแล้ว
น้ำมันลมครับมันเลยยางยาก
มาครับมาแล้วมาแล้วมารอบนี้มัน
น้ำมันลมมันเลยยางยากครับมันคู่คู่ตอนมันอยู่ที่มันเข่าโพด
อือ เหมือนกันครับ
โอ้คือคือคือ
เป็นไงโอ้รอบนี้ไหม ล้างก่อนครับล้างขี้เหงื่อก่อน
แมงดามีแล้วครับ ล้างออกก่อน ทำความสะอาด
นี่นะ จับนะ
ท้องฟ้าแจ้งแล้วครับผมสวยมาก
เรียนหงายเรียนหงาย
เช้านี่ครึมๆนี่เอาแล้ว
นี่แหละคือปูปูสิ
ปูก็มีเห็นเบิ่ง
เอาเมืองกันครับ เมืองรอบนี้เมืองรอบนี้
รุ่นรุ่นครับ
หมดไหวดิ
โอ้รอบนี้ก็อันเนี้ย
ปูปูกับปูแม่ไข่
เอากูพี่
อันเนี้ยสิน ฟังนะพี่ก็ได้ นี่ครับ มีแต่ตัวอ้วนหัวกันเลยฮวกกบฮวกกบฮวกเขียดจนาฮวกเขียดอีโม
เขียดอีจ้าครับนี่ อีจ้าตัวแม่ไข่อีกพร้อม
มันนี่ก็เอาพอได้กินนะครับบ่ได้เอาแบบ
บ่บ่ได้เอา
ชิบหาย <laughs> บ่ได้เอาแบบสูญพันธุ์ครับพอได้กิน บางคนก็สิว่าโอ้ไปสอนเฮ็ดหยังสิว่า ปีละเที่ยครับกินพอแซ่บๆนี่แหละ ปีนึงก็กินเที่ยนึงนะครับกินฮวก มันก็สิมีช่วงฤดูที่มันผสมพันธุ์อยู่ครับ จังน้อยช่วงคนวานเขาคนลงมาได้นี่มันก็สิ แพร่พันธุ์แล้ว หน้านี้คนลงได้ก็ มีแต่คนสอนแล้วครับ มันมีจังหวะอยู่ครับจังหวะมันแพร่พันธุ์
ไปเฉพาะที่ของเจ้าของ บ่ได้ไปของเพิ่น เนี่ยบ่เป็นตะโวอย่าไปโวเด้อ
ว่ารอบนี้หลายเลย
มันตัวใหญ่ตัวใหญ่มันเกือบหมดเนาะ
รอบนี้ถือว่าโอเคเลยครับ
อืมมีหลายอยู่
โอ้รอบนี้ ติดดีขนาด
นี่ตัวเล็กมันนี่
แมงดาเลย
อืมมันตัวเล็กมันก็บ่เอาดอก
เพราะมันบ่หอม <laughs> ถ้าตัวใหญ่นี่ เอาอยู่ติ โอ้ย เคลียร์ขึ้นมาก็มีแต่แนวเดียว
มันเขาอยู่ในเห็นลืม
ยังไม่ดาบินติ
สิงอ
บ่ ยังพึ่งอยู่นี่
อันนี้แมงดาน้อยครับนี่
เฮินแม่ง
ไม่ใครแม่งอย่างกู
มันข้าวสาร
เออแม่งข้าวสาร
หอม ถิ่มลงใส่นี่หอมหินหมดละ
ไปขัวใส่กันแล้วก็ ตำใส่กันคือคือแม่งอันนั้นไอ้
เอาไปปล่อย
แมงดาข้อเพื่อน
เอาหอนลงไปปล่อยอ่าง
แมงดาข้อเขาตำใส่กัน
โอ้ครับผม
โอ้ยเอาพอได้กินซ้ำนี่ละ
อืม มองรอบต่อไปครับ อีกจากรอบสองรอบก็พอแล้วครับผมเมียแล้ว พอได้กินครับ รอบสุดท้ายครับผมโอ้แมงดามาแล้วครับ
โอ้แมงดาสามตัว
พี่ตัวนึงพี่พี่ตัวนึง
เดี๋ยวแมงดาสามตัวตัวนี้
รอบสุดท้ายโอ้ ครับก็ได้มาเลยครับผม รอบสุดท้าย
เอาเอาซ้ำนี่แหละจงมาถ่าเป็นแนว
ครับเขาเอิ้นลวกครับลวกโอ้หวก
ลูกออดกบ
โอ้นี่ไหมรอบนี้ไหม
โอ้โหโอ้โห
รอบนี้เต็มเต็มเลย
ตรงนี้เลย
เอาทางนี้ได้ครับทางหน้าผมเนี่ย
ตรงนี้ มันบัง
เออ
อันนี้ตรงนี้
ครับรอบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ โอ้มีตัวอ้วน บี พี ออกมก
ก้อย
<laughs> ก็อีกแล้ว อันนี้อันนี้เป็นเมนูพิสดารจังน้อยนะครับบ่มีคนกล้ากินปานใด
แล้ว
แต่เราเฮ็ดเรากินผู้เดียว ก <laughs> ล้ากินอยู่
เรากินของเราผู้เดียวผู้อื่นผู้อื่นบ่กล้า
เรากินของเราผู้เดียวนะครับ ครับ มันก็เป็น มากไผ่มากมันครับ นี่พอเราอาจจะมักก้อย <laughs> กองกอยอีสาน <laughs> กินดิบอย่างเดียวนี่
ลองบ่กันเนี่ย
โอ้กัดหางเลยดิ <laughs> โอ้ยอย่าว่าทอดดิ
แต่แต่ว่าที่ไข่ออกดิ
โอ้ย
เอาบ่
ว้า
สิอมให้อยู่แต่ว่าที่ไข่ออก
<laughs> ว้าละ โอ้นี่ครับมันตัวนี้
แม่ง แม่งอันนี้แม่งอันอัน จะเต้าหน่อยหลายบ่เอามันจะซื้อปล่อยมันเป็นแม่พันธุ์
อันนี้เป็นหวก เขียดอีโม
หัวเกียดอีโม
หางมันจะดำ
หัวเอียงนี่
หัวเขียดอีโม
เขียดโม่เขียดโม่เขียดโม่มันจะหางดำนะครับ
ตัวเล็กเออหางมันจะดำ
หางดำดำ
นี่นี่นี่ นี่นี่แม่นเลยงามนี่นี่นี่ซ้ำมันนี่แหละอยู่หน้าเฮาเอาไปเอ้ยไอ เอาไปปล่อยเครื่องโคนี่เลยเนี่ย มันขี้เกียจใส่ขี้
ใส่ขี้ดิ
ขี้ข้านบีบขี้โพนมัน
บ่ใส่บ่ได้บ่
จะ
มองผลงานครับผม นี
มามาข้าวเดียวนึง
่ โอ้พอได้กินนะครับ
หาลาบแข้ง
อืม
ว้าวแมงดากับสิบกว่าตัวแล้วครับนี่
หาพอได้กินได้ซื้อดอก
หัวกบ แมงตับเต่าเขียดจนา หัวเขียดอีโมหลายอย่างครับผมเขียดโม
ทั้งทั้งหัวกบ
ทั้ง
รวมๆกันด้วย
ปู ครับ
อัน ปลาปลาหมอกะมีบ่ได้แต่ปลาคอ
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับกับพาพี่พ่อน้องครับมาชมบรรยากาศ
ภายนอก
ส่อนฮวกนะครับก็ได้หลายอย่างครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวยำอีสานซิตี้ครับผม นี่บ่าวยำขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
พบกันคลิปหน้าครับผม เนี่ยผู้ใดที่ไปกินหมกฮวกน้ำ กินแก้วแมงดาน้ำกันมาด้วยครับ
นี่ป่าบ่ได้ป่า
<laughs> ล่าง <laughs> ล่างกระดาษก่อน เมียแล้วครับล่าแล้ว ทำใจปลาแล้ว <laughs> ห้ามห้ามเราทั้งผ่าไปจมูกเอ้า